ข้อคิดหนุนใจ
จงกล้าขอ ผู้เขียนเล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านเคยอ่านหนังสือที่เป็นรายการเกี่ยวกับคำพูดที่เลวร้ายสุดๆของโลก หรืออย่างน้อยก็เป็นความคิดของคนบางคนเกี่ยวกับคำพูดที่ถือว่าร้ายที่สุดในโลก ประโยคหนึ่งที่มีอยู่ในนั้นก็อย่างเช่น ขอถามอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวหน่อยได้ไหม ผู้เขียนบอกว่าคำถามแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับในการเปิดเรื่องสนทนา หรือบางประโยคก็ถามทำนองว่าจำผมได้ไหม ซึ่งปกติเวลามีใครมาถามอะไรแบบนี้ ผู้เขียนก็มักจะจำไม่ได้ แต่ว่าสำหรับคำถามแปลกๆหลุดโลกทั้งหลายที่ผู้เขียนเคยได้ยินมานั้น ก็เกือบจะไม่มีประโยคไหนแปลกเท่ากับประโยคที่พระเยซูทรงตรัสถามชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนตาบอดมาเกือบจะตั้งแต่เกิด ทรงตรัสถามเขาว่า เขาอยากให้พระองค์ทำอะไรให้เขามากที่สุด ฟังดูก็ไม่น่าถามสักเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะผู้ที่พระองค์ทรงถามคือ บาทิเมอัส ชายผู้ซึ่งที่ผ่านมาเป็นเพียงคนขอทาน เคยแต่ขอเศษเงินหรือขนมปังหรืออะไรก็ได้ สุดแต่คนอื่นจะหยิบยื่นมาให้เนิ่นนานหลายปี การที่ทรงถามก็เพื่อจะทรงดูว่าบาทิเมอัสพร้อมหรือเปล่าที่จะทูลขอสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า พร้อมหรือไม่ที่จะทูลขอสิ่งที่เขาเฝ้ารอคอยมาอย่างแท้จริง เมื่อพระเจ้าผู้ทรงทำการอัศจรรย์เสด็จผ่านมา บาทิเมอัส จะมีความเชื่อพอหรือเปล่าที่จะทูลขอสิ่งเดียวที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิตของเขา คนที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาส่วนใหญ่จะยืนยันกับเราในเรื่องนี้ได้ว่า ในบรรดาคนที่มาขอคำปรึกษาจากพวกเขามีส่วนน้อยมากที่จะบอกปัญหาของตนเองได้ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามาขอคำปรึกษา พวกนี้มักจะใช้วิธีพูดอ้อมวนไปวนมาจนกระทั่งพวกเขารู้สึกสบายใจดีพอแล้ว ถึงจะได้ตรงเข้าไปพูดถึงสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆของตนเอง ที่คนคนหนึ่งจะบอกสิ่งที่ตนเองต้องการไม่ง่าย มันต้องอาศัยความกล้า แล้วก็ต้องมีความไว้วางใจในตัวผู้ที่ตนเองคุยด้วย กว่าจะบอกได้ว่าเราต้องการสิ่งนั้นมากกว่าสิ่งอื่นใด หรือกว่าที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้ก็ต้องใช้เวลานานทีเดียว พระเยซูคือผู้นั้นที่ทรงมีความสามารถทั้งยังทรงเต็มพระทัยที่จะให้สิ่งที่เราขอจากพระองค์ได้ ผู้เขียนเชื่อว่าแม้ในปัจจุบันนี้ พระองค์ก็ยังทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อในพระองค์ และทรงถามเราอยู่เสมอว่า พวกเราปรารถนาจะให้พระองค์ทรงทำอะไรให้ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต หรืออะไรคือสิ่งที่ลึกลงไปในหัวใจเรารอคอยจะได้มา หรือเป็นความปรารถนาที่อยู่ในหัวใจของเราจริงๆ แต่เป็นเพราะความกลัวหรือมีความเชื่อไม่พอ เราก็เลยขอแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆจากพระองค์ เหมือนขอเศษเงิน สิ่งซึ่งไม่ได้สำคัญจริงๆกับชีวิตของเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เราต้องการมากกว่านั้น เราต้องการการเยียวยารักษา มันคล้ายกับที่เวลาที่พระเยซูกำลังทรงถามว่า เจ้าเชื่อพอหรือเปล่าที่จะขอสิ่งใหญ่ และบาทิเมอัสก็พูดออกมาทันทีว่า ข้าพระองค์ต้องการมองเห็นอีกครั้งหนึ่ง แล้วพระเยซูก็ทรงช่วยรักษาเขาทันที
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่